สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอการติดตั้งวอลชาร์จรถไฟฟ้านะครับ หลังจากที่ผมได้ให้ช่างมาติดตั้งเมนสายไฟเข้าบ้านนะครับก็มีช่างทางศูนย์ MG นะครับมาติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าให้นะครับก็ดำเนินการเจาะรูเพื่อยึดตู้คอน sumer นะครับตอนนี้ เมื่อเจาะรูเสร็จแล้วก็ใส่พุกนะครับในการเจาะครั้งนี้ก็มีกระเบื้องแตกด้วยนะครับกระเบื้องที่ปูอยู่บนเสานี้ก็ไม่แน่นนะครับปูใส่ปูนไม่เต็มแผ่นนะครับ พอเจาะเสร็จก็ยึดตู้คอน sumer นะครับ อันนี้เป็นตู้คอน sumer ของเครื่องชาร์จนะครับอันนี้ตู้คุมเครื่องชาร์จนะครับก็จะมีเบรกเกอร์กันดูดนะครับควบคุมอยู่ตัวหนึ่ง เบรกเกอร์กันดูดนี้เดินสายเข้าไปที่เบรกเกอร์ย่อยลูก 40 แอมป์นะครับหลังจากนั้นก็เอาแบบนะครับมาเทียบ แล้วก็ mark จุดเจาะ เพื่อยึดเครื่องชาร์จนะครับแบบนี้ก็เป็นของทางศูนย์รถ MG นะครับมีมาให้เลยนะครับเป็นแบบเจาะ จากนั้นก็ใส่พุกเข้าไปนะครับ3ตัว พุกตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเอาของศูนย์รถ MG นะครับเอาพุกที่ช่างมีก็ได้นะครับช่างบอกว่าใช้พุกของเขาดีกว่า จากนั้นก็เจาะยึด จุดแขวนสายชาร์จนะครับ จุดแขวนสายชาร์จก็อยู่ด้านใต้ของเครื่องชาร์จนะครับ ก็เจาะทั้งหมด3รูนะครับเครื่องชาร์จเครื่องนี้ทางศูนย์ก็แถมมาให้กับรถแต่ก็คิดตังค์ไปแล้วแหละ จากนั้นก็ใส่พุกเข้าไปนะครับตอกพุกเข้าไป3ตัวในการติดตั้งครั้งนี้ทางศูนย์รถ MG ก็มาติดตั้งเครื่องชาร์จให้ฟรีนะครับรวมถึงตู้ควบคุมเครื่องชาร์จก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับค่าของค่าติดตั้งฟรีหมดนะครับ ก็เป็นโปรของทางศูนย์ MG เขานะครับจากนั้นก็ยึดเครื่องชาร์จเข้ากับเสาบ้านนะครับแล้วก็ประกอบนะครับโดยใช้หกเหลี่ยมขันนะครับที่ด้านใต้ของเครื่องชาร์จ อันนี้ก็เป็นสาย Input นะครับเข้าไปที่ตู้เบรกเกอร์ด้านบนนะครับก็จะมี3สายนะครับมีสาย L สาย neutral แล้วก็สาย ground นะครับจากนั้นช่างก็จ้ำสายลายสาย neutral แล้วก็สาย ground นะครับ จ้ำลงมาที่ตู้ควบคุมเครื่องชาร์จด้านล่างนะครับ แล้วก็ปิดฝาครอบตู้ main breaker ได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาติดเบรกเกอร์กันดูดที่ตู้คอน sumer ตู้ล่างนะครับ แล้วก็จ้ำสายไฟเข้ากับเบรกเกอร์กันดูดนะครับ โดยลากสายไฟ input ของเครื่องชาร์จนะครับเข้ามาติดตั้งที่ตู้คอน sumer ตู้นี้นะครับ ตู้นี้ก็มีเบรกเกอร์กันดูดตัวเดียวนะครับ ก็เวลาใช้งานก็สามารถสับเบรกเกอร์กันดูดตัวนี้ลงมาเปิดปิดใช้งานได้เลยนะครับพอทำเสร็จแล้วก็ปิดฝาครอบนะครับก็แล้วก็ถือว่าจบงานของการติดตั้งเครื่องชาร์จแล้วนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วช่างก็บันทึกภาพนะครับว่าได้มีการทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเอกสารมาให้ผมเซ็นนะครับ ประมาณ 4-5 แผ่นนะครับก็เป็น รายการ อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มาติดตั้ง หลังจากที่ช่างกลับไปแล้วผมก็มาตรวจสภาพงานนะครับที่ตู้เบรกเกอร์นะครับที่ทางช่างได้ทำไว้นะครับก็เราจะมาดูสายนะครับก็จะมี3สายนะครับที่ลากมาจากเครื่องชาร์จนะครับก็มีสายกาวจากเครื่องชาร์จนะครับต่อมาที่ bar ground นะครับแล้วก็สาย neutral นะครับต่อไปที่ขา neutral นะครับของเบรกเกอร์กันดูดด้านล่างเหมือนกันนะครับก็มีสายลายนะครับต่อเข้าไปที่ขาลายของเบรกเกอร์กันดูดด้านล่างนะครับแล้วก็สายที่ลากมาจาก main breaker นะครับก็มี3เส้นนะครับมีสายลายสาย neutral แล้วก็สายกาวนะครับสายลายก็ลากมาที่ขา line main breaker ด้านบนนะครับแล้วก็สาย neutral ก็ลากมาที่ขา neutral ด้านบนนะครับสายกาวก็ลากมาที่ bar ground นะครับ จากนั้นก็มาดูการเดินสายไฟที่ main breaker นะครับ สาย neutral ก็ลากมาที่ bar neutral นะครับ แล้วก็สายลายก็ลากมาที่เบรกเกอร์ย่อย 40 แอมป์ตัวนี้นะครับแล้วก็สายกาวก็ลากไปที่ bar ground นะครับ แล้วก็มาดูสภาพกล่อง ตู้คอน sumer ที่ทางศูนย์ติดตั้งให้นะครับก็จะพบว่ามีช่องว่างด้านบนนะครับ ผมก็เอาลูกยางมาติดไว้นะครับ เพื่อกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่นะครับก็ปิดเรียบร้อยนะครับใช้สกอตเทปแปะนะครับ ก็โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ